ธารารักแห่งไพร ภาคหนึ่ง มนต์เสน่ห์แห่งพงไพร ณใจกลางผืนป่าโบราณอันบริสุทธิ์ที่น้อยคนนักจะเคยย่างกรายเข้าไปถึง ที่แห่งนี้คืออาณาจักรของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ทุกสรรพสิ่งอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ภายใต้การดูแลของพลังเร้นลับที่มองไม่เห็น สายลมพัดพาเสียงกระซิบของใบไม้ ลำธารใสสะท้อนภาพท้องฟ้าสีคราม นกน้อยใหญ่โบยบินอย่างอิสระ สัตว์ป่าออกหากินอย่างสงบสุข ที่นี่คือโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนเร้นจากความวุ่นวายภายนอก เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความลึกลับ ชวนให้ผู้มาเยือนสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นอย่างแท้จริง ทุกหยดน้ำ ทุกใบไม้ ทุกเสียงที่ได้ยิน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงแห่งป่าที่ขับขานมาเนิ่นนาน รอคอยการมาเยือนของผู้ที่คู่ควรจะสัมผัสถึงแก่นแท้ของมัน ป่าแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผืนดินและต้นไม้ แต่มันคือลมหายใจ คือจิตวิญญาณแห่งชีวิตที่แท้จริง และณใจกลางของป่าแห่งนี้ ต้นไทรยักษ์โบราณอายุหลายร้อยปี ได้ยืนหยัดตระหง่านราวกับผู้พิทักษ์แห่งผืนป่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นที่สถิตของจิตวิญญาณแห่งป่า ผู้ดูแลความสงบสุขและความสมดุลของทุกชีวิตในพนาไพร นางถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ ซึมซับพลังชีวิตจากผืนดินและแสงตะวัน นางคือผู้รับรู้ทุกความเปลี่ยนแปลง ทุกหยดน้ำค้าง ทุกการเติบโตของชีวิตในป่าแห่งนี้ พลังของนางเชื่อมโยงกับทุกอณูของธรรมชาติ เป็นเสมือนหัวใจของป่าที่คอยเต้นตุบๆ เพื่อรักษาชีวิตของสรรพสัตว์และพืชพันธุ์ให้คงอยู่ตลอดไป นางคือผู้เฝ้ารอคอย คอยปกปักรักษาผืนป่าที่นางรักยิ่งกว่าสิ่งใด แม้จะซ่อนเร้นจากสายตาของมนุษย์ แต่นางก็รับรู้ถึงทุกการเคลื่อนไหวของโลกภายนอกเสมอมา จากเงาไม้ที่พาดผ่านลำต้นอันเก่าแก่ แสงตะวันรำไร สาดส่องลงมาต้องพื้นดินที่ปกคลุมด้วยมอสเขียวขจี อารียา นางไม้ผู้เลอโฉม ได้ปรากฏกายขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของพงไพร นางไม่ใช่เพียงหญิงสาวธรรมดา แต่นางคือจิตวิญญาณแห่งป่า ผู้พิทักษ์ความลับ ความสมดุลของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ทุกสรรพสิ่งในป่าต่างรับรู้ถึงการมีอยู่ของนาง และต่างเคารพในพลังอันบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากตัวนาง ทุกย่างก้าวของนางเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความสง่างาม ดุจดั่งสายลมที่พัดผ่านผืนป่า พัดพาความสดชื่นและความมีชีวิตชีวาไปทั่วทุกหนแห่ง การปรากฏตัวของนางนำมาซึ่งความสงบสุขและความสมดุลแก่สรรพสิ่งในป่าแห่งนี้ อารียาคือสัญลักษณ์แห่งความงดงามและความบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่ควรค่าแก่การปกป้องและรักษาไว้ชั่วนิรันดร์ นางใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายท่ามกลางเสียงดนตรีจากธรรมชาติที่เป็นเสียงของสายน้ำไหลริน เสียงนกขับขาน และเสียงกระซิบของสายลม นางเป็นมิตรกับสัตว์ป่าทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นกวางตัวน้อยที่มาดื่มน้ำ กระรอกน้อยที่กระโดดโลดเต้น หรือผีเสื้อที่โบยบินอย่างอิสระ ทุกชีวิตในป่าต่างรู้จักนางและเคารพรักนาง เพราะนางคือผู้มอบชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พวกเขา อารียาเดินไปตามลำธารใส ผืนน้ำใสดุจกระจก สะท้อนภาพใบหน้าของนาง ทุกย่างก้าวที่นางเดิน ดอกไม้ป่าที่เคยหุบงอก งามก็พลันเบ่งบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ราวกับเป็นสัญญาณของการปรากฏตัวของนาง เสียงหัวเราะแผ่วเบาของนาง เป็นดุจเสียงกระดิ่งลมที่พลิ้วไหวไปตามสายลม นำความสงบและร่มเย็นมาสู่ผืนป่าเสมอ แต่แล้วความสงบของป่าก็ถูกรบกวนด้วยการมาเยือนของมนุษย์ วายุ ชายหนุ่มนักสำรวจผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เขาเดินทางเข้ามาในป่าลึกแห่งนี้ด้วยภารกิจสำคัญ นั่นคือการตามหาสมุนไพรหายากที่เล่าขานกันว่าสามารถรักษาโรคร้ายแรงได้ เพื่อช่วยชีวิตน้องสาวเพียงคนเดียวที่ป่วยหนัก วายุเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง ใบหน้าคมคาย ดวงตาฉายแววมุ่งมั่น แต่ก็แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนและเมตตา ผมสีเข้มถูกรวบเก็บไว้อย่างเรียบร้อย เขาแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเข้ม เนื้อผ้าหนาที่ทนทานต่อการขีดข่วน สวมทับด้วยเสื้อกั๊กหนังสีน้ำตาลที่ช่องกระเป๋ามากมายสำหรับเก็บอุปกรณ์สำรวจ กางเกงผ้าเนื้อดีสี earth tone ที่คล่องตัว และรองเท้าบูทหนังสูงถึงข้อเท้าที่พร้อมลุยทุกสภาพป่า ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะพาน้องสาวกลับมามีชีวิตที่ปกติสุขอีกครั้ง ระหว่างทางที่ลึกเข้าไปในป่า วายุบังเอิญเหลือบไปเห็นรอยเท้าแปลกๆบนพื้นดิน รอยเท้านั้นไม่เหมือนรอยเท้ามนุษย์ทั่วไป เพราะมันทิ้งร่องรอยของดอกไม้ป่าที่แบ่งบานสะพรั่งไว้ตามทางเดินอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ปกติแล้ว ดอกไม้จะบานเป็นกลุ่มๆ แต่รอยเท้านี้กลับมีดอกไม้บานเป็นทางยาว ราวกับมีใครโปรยกลีบดอกไม้ไว้ทุกย่างก้าว ความแปลกประหลาดนี้ทำให้วายุรู้สึกทึ่ง และอยากรู้ว่าเจ้าของรอยเท้านี้คือใคร เขาไม่รอช้า ตัดสินใจเดินตามรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวตามรอยดอกไม้บานเข้าไปในป่าลึก หัวใจของเขาก็เต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจ รอยเท้าดอกไม้นั้นนำพาเขามายังจุดหมายที่คาดไม่ถึง นั่นคือต้นไทรยักษ์โบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางป่า วายุรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากต้นไม้นี้ พลังงานนั้นบริสุทธิ์และอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจ มันแตกต่างจากพลังงานใด ๆ ที่เขาเคยสัมผัสมาตลอดชีวิต ต้นไทรสูงเสียดฟ้า กิ่งก้านแผ่สาขาปกคลุมไปทั่วบริเวณ ดูราวกับเป็นอาณาจักรเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และมนต์ขลัง ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ยาวนาน วายุจึงตัดสินใจพักใต้ร่มเงาของต้นไทรชั่วคราว เขาวางสัมภาระลงและพิงลำต้นใหญ่เพื่อพักผ่อน โดยไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่จากกิ่งก้านสาขาของต้นไทรต้นนั้น และการมาเยือนของเขากำลังจะเปิดประตูสู่เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครคาดคิด จากกิ่งก้านสูงของต้นไทร อารียากำลังเฝ้ามองวายุอย่างเงียบงัน นางไม่เคยเห็นมนุษย์เข้ามาลึกถึงเพียงนี้มาก่อน ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความอยากรู้อยากเห็น ปกติแล้วมนุษย์ที่เข้ามาในป่า มักจะมาพร้อมกับความโลภและความต้องการที่จะทำลาย แต่ชายหนุ่มผู้นี้กลับดูแตกต่างออกไป แววตาของเขามีความเมตตาและความบริสุทธิ์ที่สัมผัสได้ นางสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเขาอย่างละเอียด ตั้งแต่ใบหน้าที่อ่อนล้า แต่ก็ยังคงมุ่งมั่น ไปจนถึงเสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมง พร้อมสำหรับการผจญภัย ความอยากรู้ของนางมีมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดให้นางอยากรู้จักชายหนุ่มผู้นี้ให้มากขึ้น อารียาพยายามซ่อนตัวอยู่หลังใบไม้หนาทึบ ไม่ให้วายุรู้ตัวว่ากำลังถูกจับตามองอยู่ เมื่อวายุเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย อารียาตัดสินใจว่านี่คือโอกาสที่จะได้เข้ามาใกล้ชิดกับชายหนุ่มผู้นี้มากขึ้น นางร่ายมนต์เบาๆ เพื่อให้เขารู้สึกสบาย และได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เสียงกระซิบของมนตราจากนางเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน คล้ายกับเสียงกระดิ่งลมที่พลิ้วไหวตามสายลม จากนั้นนางก็ค่อยๆร่อนลงมาจากต้นไทรอย่างแผ่วเบา ราวกับขนนกที่ลอยและลิ้วลงมาสู่พื้นดิน ทุกย่างก้าวที่นางก้าวเดิน ดอกไม้ป่านานาพันธุ์ที่เคยหุบงอกงาม ก็พลันเบ่งบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ แสงอ่อนๆจากตัวนางส่องประกายเรืองรองเล็กน้อยทำให้บริเวณนั้นดูราวกับภาพวาดในฝัน นางเคลื่อนไหวอย่างสง่างามและไร้เสียง ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่แท้จริง เมื่อมาถึงข้างกายวายุ อาริยาโน้มตัวลงเล็กน้อย ใบหน้าของนางอยู่ใกล้กับใบหน้าของชายหนุ่ม เธอสัมผัสหน้าผากของเขาเบาๆ ด้วยปลายนิ้วเรียวยาวที่อ่อนโยน ทันใดนั้น พลังแห่งธรรมชาติสีเขียวอ่อนๆ ก็เรืองรองจากปลายนิ้วของนาง และไหลซึมเข้าสู่ร่างของวายุอย่างช้าๆ พลังนั้นบริสุทธิ์และเย็นสบาย ทำให้ความเหนื่อยล้าของวายุพลันมลายหายไป ราวกับไม่เคยมีมาก่อน เขารู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างน่าประหลาด ราวกับได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม เพียงสัมผัสเดียวจากนางก็สามารถชุบชีวิตให้เขาฟื้นคืนจากความอ่อนล้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ อาริยายังคงมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา และความอยากรู้อยากเห็นในเวลาเดียวกัน วายุรู้สึกถึงความเย็นสบายที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานพลันหายไป เขาค่อยๆสลึมสลือลืมตาขึ้นมา ภาพแรกที่เห็นคือเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา ภาพนั้นเลือนรางไม่ชัดเจนนัก ราวกับความฝันที่จับต้องไม่ได้ แสงจากพระอาทิตย์ยามเย็นที่สาดส่องกระทบใบหน้าของนางทำให้วายุเห็นเพียงเค้าโครงของความงดงาม เขาไม่แน่ใจว่านี่คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้าสุดขีด เขากระพริบตาถี่ๆเพื่อให้ภาพชัดเจนขึ้น แต่ภาพนั้นก็ยังคงเลือนรางอยู่ดี ความรู้สึกประหลาดใจและความสงสัยก่อตัวขึ้นในใจของเขา คุณเป็นใคร วายุเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่ยังคงมีแววประหลาดใจและสับสน เขาพยายามจะลุกขึ้นยืนเพื่อมองให้ชัดเจนว่าหญิงสาวตรงหน้าคือใคร แต่ร่างกายที่เพิ่งฟื้นจากความอ่อนแรงก็ยังคงอ่อนไหว ไม่สามารถขยับได้คล่องนัก ทันทีที่วายุเริ่มขยับ ร่างของอาริยาก็พลันถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว ราวกับสายลม ไม่ได้ตอบคำถามใดๆ ปล่อยให้คำถามของวายุดังก้องอยู่ในความเงียบของป่า นางไม่ต้องการให้มนุษย์คนนี้เข้ามาใกล้ชิดเกินไปในตอนนี้ เพราะนางยังไม่แน่ใจว่าการปรากฏตัวของเขาจะนำพาสิ่งใดมาสู่ป่าแห่งนี้ อาริยาหายไปอย่างเงียบเชียบ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าที่ยังคงฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศ และความรู้สึกราวกับฝันค้างไว้ในใจของวายุ วายุมองตามการหายไปของหญิงสาวผู้นั้น ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชงนและความสับสน ใครกันคือหญิงสาวผู้นั้น นางมาจากไหน และเหตุใดเขาจึงรู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเมื่อนางสัมผัสเขา คำถามมากมายผุดขึ้นในใจของเขา เขาพยายามคิดทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ซ้ำไปซ้ำมา ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้เลย ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพลวงตา แต่กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ยังคงอบอวลอยู่รอบกาย และความรู้สึกสดชื่นในร่างกาย เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ฝันไป เขานอนลงอีกครั้ง พลางเฝ้าคิดถึงภาพเลือนรางของหญิงสาวในชุดไทยนั้น ภาพที่ยากจะลบเลือนไปจากความทรงจำของเขา เมื่อความมืดเข้าปกคลุม วายุตัดสินใจกลับมาที่หมู่บ้าน เขาไม่ได้บอกใครเรื่องที่ได้พบเจอนางไม้ เพราะรู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อ เขาตรงไปหาน้องสาวที่นอนซมอยู่บนเตียงด้วยความอ่อนแรง น้องสาวของเขามีใบหน้าซีดเซียว ร่างกายซูบผอมจากโรคร้ายที่ไม่มียาใดรักษาได้ในหมู่บ้านนี้ วายุกุมมืออันเย็นเฉียบของน้องสาวไว้แน่น ในใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสงสาร เขาพยายามปลอบโยนและให้กำลังใจน้องสาว พลางบอกกับตัวเองว่าจะต้องตามหาสมุนไพรหายากนั้นให้เจอ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เพราะมันคือความหวังสุดท้ายที่จะช่วยชีวิตน้องสาวของเขาให้กลับมามีชีวิตที่ปกติสุขอีกครั้ง ภาพของนางไม้ยังคงติดตาเขา และลึกๆในใจ เขารู้สึกว่านางอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยเขาได้ นับจากวันนั้น วายุก็ไม่อาจลืมภาพของนางไม้ลึกลับได้เลย เขาเก็บความสงสัยและความหวังไว้ในใจ และย้อนกลับมาที่ต้นไทรใหญ่อีกครั้ง และอีกครั้ง ด้วยความหวังอันแรงกล้าที่จะได้พบกับนางอีกครา เขาใช้เวลาหลายวัน หลายสัปดาห์ ในการเดินทางเข้ามาในป่า และมายังต้นไทรใหญ่แห่งนี้ บางครั้งเขาก็นั่งรออยู่เงียบๆใต้ต้นไม้ บางครั้งเขาก็เดินสำรวจไปรอบๆบริเวณ ด้วยความหวังว่าจะได้เห็นเงาร่างของนางอีกครั้ง เขารู้สึกได้ว่า ป่าแห่งนี้มีมนต์เสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดเขาไว้ ไม่ใช่แค่สมุนไพรหายากที่เขาตามหา แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ และกับหญิงสาวผู้ลึกลับคนนั้น ราวกับว่าโชคชะตาได้นำพาให้เขากับนางมาพบกันอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด และราวกับโชคชะตากำหนดไว้ หรือเป็นเพราะความตั้งใจของอาริยาเอง ทุกครั้งที่วายุเดินทางมาถึงต้นไทรใหญ่แห่งนี้ อาริยาก็จะปรากฏกายให้เขาเห็นเสมอ บางครั้งนางจะโผล่มาจากเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวกัน ราวกับนางเป็นส่วนหนึ่งของมัน บางครั้งก็ก้าวออกมาจากพุ่มไม้หน้าทึบอย่างเงียบงัน เสียงกระซิบของสายลมดูเหมือนจะนำพานางมาหาเขาเสมอ ทุกครั้งที่เห็นนาง วายุก็รู้สึกราวกับหัวใจพองโตขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ความสงสัยเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความชื่นชมในความงามและพลังลึกลับของนาง เขารู้สึกราวกับว่านางคือผู้ที่รอคอยเขาอยู่มานานแสนนาน อาริยาก็เริ่มคุ้นชินกับการปรากฏตัวของวายุเช่นกัน นางไม่ได้หลบซ่อนอีกต่อไป แต่เริ่มแสดงตัวให้เขาเห็นชัดเจนขึ้น ตลอดเวลาที่ได้พบกัน วายุและอาริยาเริ่มสนทนากันอย่างเปิดอก วายุเล่าเรื่องโลกภายนอก ความเจริญของมนุษย์ และเรื่องน้องสาวที่ป่วยให้อาริยาฟังอย่างละเอียด ในขณะที่อาริยา นางไม้ผู้พิทักษ์ ก็สอนเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับป่าให้แก่วายุ นางสอนให้เขารู้จักพืชสมุนไพรต่างๆ ที่มีสรรพคุณในการรักษาโรค สอนให้เขามองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในทุกอณูของธรรมชาติ ตั้งแต่ดอกไม้เล็กๆ ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา นางสอนให้เขารักผืนป่าแห่งนี้มากเท่าที่นางรัก และเข้าใจถึงความสำคัญของระบบนิเวศ อาริยาเองก็รู้สึกประหลาดใจกับวายุ นางไม่เคยพบมนุษย์คนไหนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และรักธรรมชาติได้มากเท่าเขามาก่อน ทุกครั้งที่อยู่ใกล้วายุ นางรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และรู้สึกถึงความผูกพันที่ยากจะอธิบายได้ ในระหว่างการสำรวจป่าด้วยกัน ครั้งหนึ่ง วายุพลาดท่าถูกกิ่งไม้บาดแขนเป็นแผลเล็กน้อย อาริยาเห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาดูอาการ นางไม่ลังเลที่จะใช้ความรู้และความสามารถของนางในการช่วยเหลือ นางเด็ดใบไม้สมุนไพรชนิดหนึ่งมาบดเบาๆ แล้วนำมาพอกที่แผลของวายุ ทันใดนั้น แผลก็พลันสมานตัวอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่เคยมีบาดแผลมาก่อน วายุรู้สึกทึ่งในพลังของนางไม้เป็นอย่างมาก แววตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมและความซาบซึ้งใจ อาริยาเพียงแค่ยิ้มบางๆให้ นางเคยเห็นมนุษย์บาดเจ็บมามาก แต่ไม่เคยรู้สึกอยากช่วยเหลือใครเท่ากับชายหนุ่มคนนี้ ความใกล้ชิดในครั้งนี้ทำให้ความผูกพันของทั้งสองแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก วันหนึ่ง วายุตัดสินใจเล่าเรื่องราวความเจ็บป่วยของน้องสาวให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้ง เขาเล่าถึงความทุกข์ทรมานของน้องสาว ความสิ้นหวังของครอบครัว และความพยายามที่จะตามหาสมุนไพรหายากเพื่อรักษาโรค วายุเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและกังวลใจ อาริยาตั้งใจฟังเรื่องราวของเขาอย่างเงียบงัน ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ นางรู้สึกสงสารน้องสาวของวายุ และสัมผัสได้ถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่เขามีต่อน้องสาวอย่างลึกซึ้ง นางรู้ดีว่าสมุนไพรที่วายุตามหานั้นมีอยู่จริง และมีสรรพคุณรักษาโรคได้ แต่การจะได้มันมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันอยู่ในหุบเขาที่อันตราย และเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย เมื่อฟังเรื่องราวของวายุจบ อาริยาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ นางบอกวายุว่าข้ารู้จักสมุนไพรชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยน้องสาวของเจ้าได้ แต่มันอยู่ในหุบเขาที่อันตรายมาก เจ้าต้องระมัดระวัง วายุรู้สึกซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของนางไม้เป็นอย่างมาก เขารู้สึกราวกับได้รับแสงสว่างในยามมืดมิด เขาไม่ลังเลที่จะตอบรับคำช่วยเหลือจากอาริยา เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่มีนาง เขาก็คงไม่มีทางไปถึงสมุนไพรนั้นได้เลย การเดินทางครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ความกล้าหาญและความผูกพันของพวกเขา ทั้งสองตกลงที่จะร่วมเดินทางเข้าไปในหุบเขาอันตรายด้วยกัน เพื่อนำสมุนไพรกลับไปช่วยน้องสาวของวายุให้ได้ การเดินทางเข้าไปในหุบเขาที่อันตรายได้เริ่มต้นขึ้น วายุและอาริยาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ตั้งแต่ก้าวแรกที่ย่างเท้าเข้าไป เส้นทางเต็มไปด้วยทางลาดชัน และโขดหินที่ขรุขระ ต้นไม้และเถาวัลย์พันเกี่ยวกันอย่างหนาแน่นทำให้ยากต่อการเดิน วายุในฐานะนักสำรวจใช้ความชำนาญในการนำทางและปีนป่ายเพื่อเปิดเส้นทาง อาริยาเองก็ใช้พลังของนางในการช่วยเหลือ นางใช้เถาวัลย์ที่แข็งแรง ดึงวายุขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงชัน หรือสร้างทางเดินชั่วคราวจากกิ่งไม้ที่พันเกี่ยวกัน ราวกับว่าป่าแห่งนี้ยอมเปิดทางให้แก่นาง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ความมุ่งมั่นที่จะช่วยน้องสาวของวายุ และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือของอาริยา ก็ทำให้ทั้งสองเดินหน้าต่อไป ลึกเข้าไปในหุบเขา ทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้ายที่ไม่เป็นมิตร เมื่อสัตว์ป่าเหล่านั้นปรากฏตัวขึ้นด้วยท่าทีดุร้ายและคุกคาม วายุก็เตรียมพร้อมที่จะป้องกันตัวเอง แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร อาริยาก็ยื่นมือออกไป พร้อมร่ายมนต์เบาๆ เสียงกระซิบของมนตราพลิ้วไหวไปตามสายลม พลันทำให้สัตว์ป่าเหล่านั้นสงบลงอย่างน่าประหลาดใจ จากท่าทีดุร้ายก็กลายเป็นความสงบ และพวกมันก็ถอยห่างออกไปอย่างเชื่อฟัง ราวกับได้รับคำสั่งจากเจ้าแห่งป่า วายุรู้สึกทึ่งในพลังของอาริยาเป็นอย่างมาก นางไม่เพียงแค่ควบคุมธรรมชาติได้ แต่ยังสามารถสื่อสารกับสัตว์ป่าได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความเกรงกลัวในใจเขาก็ถูกแทนที่ด้วยความชื่นชมและศรัทธา หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ทั้งสองก็มาถึงถ้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในหุบเขา ถ้ำนั้นมืดมิดและเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าขนลุก แต่ด้วยความมุ่งมั่น วายุและอารียาก็ไม่ย่อท้อ เมื่อเข้าไปด้านใน พวกเขาก็พบกับสิ่งที่ตามหามานาน สมุนไพรหายากที่เรืองแสงอ่อนๆในความมืด มันเติบโตอยู่บนโขดหินที่ชื้นแฉะ ดูราวกับอัญมณีสีเขียวที่ส่องประกาย อาริยาเข้าไปเก็บสมุนไพรนั้นอย่างระมัดระวัง เพราะมันเป็นสมุนไพรที่มีพลังสูงและเปราะบางมาก วายุรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ความหวังที่จะช่วยน้องสาวของเขาได้กลับมาอีกครั้ง ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือและความเชื่อใจกันของทั้งสอง ระหว่างทางกลับจากหุบเขาอันตราย หัวใจของวายุเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งความสุขที่ได้สมุนไพร และความผูกพันที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นกับอาริยา เขาไม่อาจเก็บความรู้สึกนั้นไว้ได้อีกต่อไป ท่ามกลางป่าใหญ่ที่เงียบสงบ เสียงกระซิบของสายลมเป็นพยาน วายุจึงเอ่ยปากบอกความรู้สึกในใจที่มีต่ออาริยา อาริยา ข้ารักเจ้า อาริยาชะงักไปเล็กน้อย นางหันมามองวายุด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งประหลาดใจ ตื้นตัน และสับสน นางไม่เคยได้รับคำพูดแบบนี้จากมนุษย์คนไหนมาก่อน และไม่เคยคิดว่าตนเองจะมีความรู้สึกเช่นนี้กับมนุษย์เช่นกัน นางรู้ดีว่าความรักระหว่างนางไม้กับมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่หัวใจของนางกลับเต้นรัวอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ อาริยาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันบริสุทธิ์ของวายุ แต่นางก็รู้ดีว่าเส้นทางของพวกเขานั้นแตกต่างกัน นางคือนางไม้ที่ต้องพิทักษ์ป่า ส่วนเขาก็คือมนุษย์ที่ต้องกลับไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ นางตอบด้วยเสียงสั่นเครือ วายุ ข้ารู้ดี แต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ หยาดน้ำตาใสๆ ค่อยๆ ไหลรินลงมาจากดวงตาของนาง ดอกไม้รอบกายพลันเหี่ยวเฉาลงเล็กน้อย ตามความเศร้าของนาง บรรยากาศรอบกายพลันเงียบสงัดลง มีเพียงเสียงลมพัดผ่านเบาๆ ราวกับจะปลอบประโลมหัวใจที่บอบช้ำของทั้งสอง อาริยาหันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้วายุยืนอยู่เพียงลำพังกับความรู้สึกที่หลากหลายในใจ ภาพของนางไม้ที่เต็มไปด้วยความเศร้ายังคงติดตาเขา นี่คือบทสรุปของภาคแรก ความรักที่ก่อตัวขึ้น ท่ามกลางอุปสรรค และเส้นทางที่ยังไม่ชัดเจนในอนาคต ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องเส้นทางฝัน และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ